สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจอีกแล้วนะครับ พ้อกันคนเก่าคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมชุดใหม่ <laughs> โอ้พี่น้อง ตานะครับ สุขภาพตาไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ อยู่ซื่อๆก็เป็นกุ้งยิงว่าซั่น โอเค มาที่คำถามกันนะครับ ตอบคำถาม ตอบคอมเมนต์นะครับ แน่นอนเมื่อมีคำถามก็ต้องมีคำตอบนะครับ ก็สิออกมาตอบเลยนะครับ เป็นคลิปไปเลยนะครับพี่น้อง เพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่าคอมเมนต์ YouTube ใช่ไหม มันส่งได้แค่ข้อความเนาะ เออ อันนั้นอันนี้ก็บ่เห็น ผู้ลางคนนะครับ ก็คือหลายๆคนที่เล่นเฟซ โอเค เห็นการเคลื่อนไหว เห็นการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับ แต่ว่าคนที่บ่ได้เล่นเฟซ คือคนที่แบบว่า เอ่อ ดู เอ่อ แค่ใน YouTube นี่แหม เออ เบิ่งแค่สื่อใน YouTube เนี่ย เขาอยากรู้ เขาอยากเห็น จั่งซี้ก็มีนะครับ โอเค มันมีคำถามก็ต้องมีคำตอบเนาะพี่น้อง คำถามคือว่า เออ น้องแหล่นี่เป็นจั่งใดนะครับ น้องแหล่นี่สบายดีบ่ หยังประมาณนี้ แบบฟลุ๊คได้ติดต่ออะไรบ้างไหม ก็มีแหน่นะครับ มีติดต่อไปแหน่ เพราะว่ามันก็หลายหลายอย่างนะครับ เพราะว่าน้องเองเนี่ย ก็ทั้งซ้อม แล้วก็จะต้องใช้เวลาพักผ่อนจั่งซี้นะครับ ก็ เอ่อ ห่าลางเทื่อถ้าอยากคุยนำน้องก็ต้องทักไปเดะ บอกว่า เออ ว่างตอนไหนบ้าง คุยด้วยได้ไหม หยังจั่งซี้ก็ต้องทักข้อความไปบอกก่อน เพราะว่าแบบบ่ซั้นมันสิบ่มีเวลาตรงกัน เออ แต่อย่างมื้อเช้านี่ก็โทรไปอยู่นะครับ มื้อเช้านี่โทรไปประมาณ คุยประมาณสองสามนาทีนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าเน็ตนางหากบ่ดีนะครับ อืม เน็ตนางนี่คือแบบว่าสัญญาณหายทางพู้นนะครับ ก็เลยแบบ โอเค บ่ได้คุยกัน ก็เลยมาพิมพ์ข้อความแชตกันแบบสักครู่หนึ่ง ทีนี้นางก็ไปหาเฮ็ดเวียกของนางนะครับ เพราะว่าวันที่ยี่สิบแปดกันยาเนาะ เปิดฤดูกาลเนาะ วงระเบียบวาทะศิลป์ เปิดฤดูกาล แต่ว่าวันที่ยี่สิบแปดกันยาว่าติ <coughs> ไม่แน่ใจอะ บ่ บ่แน่ใจว่าสิได้ไป บ่น่าได้ไปดอกมั้ง เปิดฤดูกาลไม่น่าได้ไปนะครับ แต่ว่าหลังจากที่เปิดฤดูกาลแล้วอ่ะ บ่ บ่มื้อใดก็มื้อหนึ่งอะ ที่มันเป็นสถานที่ใกล้ๆอะอาจจะไปนะครับ อาจจะตามไปให้กำลังใจอยู่นะครับ แต่ว่าต้องเบิ่งอีกทีหนึ่งว่ามีหม้องใดแหน่นะครับ ต้องดูคิวงานอีกทีหนึ่ง ก็เดี๋ยวสิหาคิวงาน เดี๋ยวสิพาไปถ่ายนะครับ ให้พี่น้องหลายๆคนนะครับที่เป็น เอฟ ซี ส่วนของน้องปายเนี่ย เอ่อ ได้ดูว่าอีแหล่เนี่ยเป็นอยู่ยังไง หลังเวทีมีหมู่หลายบ่ จั่งซี้นะครับ แต่เบื้องต้นน่ะ เพื่อนน่ะ เดี๋ยวความว่านางเป็นคน enjoy แล้ว แล้วนางเป็นคนที่แบบว่า เขาเอิ้นอิหยังนะ แบบ อะไรนะ friendly เออ นางอะเป็นคนที่ friendly อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะ เพื่อนน่ะบ่ยากนะครับ เพื่อนนี่คือมีมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่านางสิมัก แต่ว่านางอะสิมักแบบว่าไปคลุกคลีกับเพื่อน แอล จี บี ที คิว อย่างผู้หญิงด้วยกันนี่ไม่ค่อยได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกันมาก ก็มี ก็มีแต่ว่าลักษณะคนที่ว่าสิอยู่นำนางได้ ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับจะต้องเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะเรียบร้อย แต่ว่ากระโตกกระตากอยู่ แต่แบบว่าบ่แม่นว่าเป็นแบบทรงแบบสะดีดสะดิ้งหรือแบบทรง ทรงสายฝออะ ทรงเนี้ย อยู่กับ อยู่กับนางบ่ได้ เออ เพราะว่ามันสิแบบผิดใจกันดู๋ <laughs> เออ แต่แบบว่าทรงที่แบบดูเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็แบบเล่นบ้างอะไรบ้างจั่งซี้นะ สิอยู่กันได้นะครับ แล้วก็ แอล จี บี ที คิว คือแบบสบายมาก แอล จี บี ที คิว เนี่ย ก็คือแบบอย่าง อย่างผมเนาะ เออ เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบเนี้ย คือแบบอยู่กันได้สบายนะครับ แบบว่า เอ้ย เพื่อนสาวจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ ด้วยความว่าแบบนางก็เป็นคน friendly อยู่แล้วเนาะ ก็มาเว้า มาเว้าให้พี่ให้น้องเราได้ฟัง อัปเดตนางให้ฟังแหน่ เพราะว่าผมก็ลงแต่ของผมหลายแล้วนะครับ ในช่องอะลงเยอะมาก <laughs> ตั้งแต่มานะครับ ลงรัวๆรัวๆเลยหาลางเทื่อ แต่ก็มีเว้นไปบ้างก็เป็นธรรมดาเนาะ แล้วแต่วาระโอกาส แต่ก็ไม่ทิ้ง YouTube นะครับ ทำไปเสมอ ทำไปตลอด ให้พี่น้องเราได้อัปเดตตลอด มีคำถามไหนถามมาไว้ได้เลยสบายใจมาก อย่าซีเรียสนะครับ ถามมาผมก็ตอบกลับส่ำนั้นนะครับ ถ้ามันบ่มี ถ้ามันบ่มีคำตอบผมก็สิกดใจกลับไปซื่อๆนะครับ <laughs> เป็นลักษณะนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ประเด็นต่อมาเนาะพี่น้อง เออ หลายๆคนที่บ่ได้ทราบความเคลื่อนไหวสิถามว่าน้องจะได้เป็นตัวหลัก น้องจะมีโชว์เป็นของตัวเองไหมสิบ่ อันเนี้ยเดี๋ยวผมต้องไปถามให้มันแน่ใจอีกทีหนึ่ง เพราะว่าอันใดที่ผมบ่แน่ใจผมก็บ่กล้าเว้าไปก่อนนะครับ มันต้องแบบมีข้อความอิหยัง เพราะฉะนั้นมันต้องมีข้อความแล้วก็มี เอ่อ เขาเอิ้นอิหยังนะแบบอะไรที่มันชัดเจน เออ อยากออกมาเว้าเนาะพี่น้องใน ในกรณีนี้ แต่ว่าในปีนี้ของระเบียบวาทะศิลป์น้องก็ทั้งร้องและทั้งเต้นนะครับ ก็คือแบบเป็นแดนเซอร์ ก็คือเต้น ถามนางว่า เออเนี่ย สเต็ปเนี่ย ยากบ่ มันยากไหม จั่งซี้เนาะ เออ เพราะว่าผมก็บ่มีความแน่นอน แบบในใจถามว่าอยากไปไหม อยากไป แต่คือเวลาเรา เราเห็น อ่า ในคลิปเนาะ ที่ว่าแบบครูเขาคัดเลือกแดนเซอร์อะ แล้วแบบเปิดกล้ามท้องโชว์กล้ามท้อง <laughs> ไอ้เฮาน่ะมันมีแต่พุง เก็ตบ่พี่น้อง แล้ว แล้วเราน่ะมันมีแต่พุง แล้วแบบ โอ้โห เอาจั่งใดดี ถ้าเราไปเต้นมันจะรอดเหรอ มัน มัน แบบบางทีอะหุ่นมันโอเคนะ แต่คือแบบว่าจากประสบการณ์ของสาวน้อยใช่ไหม จากประสบการณ์ของสาวน้อยอะ ชุดน่ะผมใส่ได้แค่บางชุดเด้อพี่น้อง เพลงไหนที่ผมไม่ได้ขึ้นคือชุดผมใส่ไม่ได้ <laughs> นะครับ สรุปแล้วผมได้ขึ้นอยู่หกเจ็ดโชว์นะครับ ไอ้ ไอ้ส่วนนั้นน่ะคือชุดมันใส่ไม่ได้ ใส่ ใส่บ่ได้อยู่ประมาณ สามสี่ โชว์เนี่ยบ่ได้ขึ้นนะครับ ในส่วนนั้น บ่ บ่ แต่ว่าชุด ชุด ชุดที่เป็นชุดฟ้อนใส่ได้นะ แต่เหมือนข้าวต้มมัดเลยอะ เออ บ่ได้ว่า บ่ได้ว่า อั่น เขาตัดชุดมาบ่ได้มาตรฐานเดะ เจ้าของน่ะใหญ่กว่ามาตรฐาน <laughs> เพราะว่าทั้งวงอะสูงที่สุด สูงที่สุดบ่ว่าเดะ ไอ้สูงที่สุดอะ มัน มันยังไม่เท่าไหร่หรอก คนที่สูงพอๆกันน่ะก็มี ก็คือน้องไอดิน อั่น น้องไอดินนี่สูง สูงพอปานกันอยู่ น่าจะสูงกว่า ไอดินน่าจะสูงกว่านะครับ แต่ว่าประเด็นน่ะคือผมอะมันโตใหญ่ แล้วแบบร่างมันสมดุลกัน เก็ตไหม แล้วแบบทั้งใหญ่แล้วทั้งสมดุลกัน มันก็เลยแบบว่าดูชุดใส่ไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย อันเนี้ยคือข้อกังวลแรก ถ้าสมมุติว่าจะตามน้องไป ไปเต้นเนี่ย เออ แต่ แต่ว่าถ้าเกิดไปผมก็บ่อยากเลือกเนาะ เพราะว่ามันสิมีคำหนึ่งคือไม่เลือกงานไม่ยากจนแม่นบ่ อ่า อันนี้ใช่ แต่คือแบบปัญหาเรื่องชุดเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดสิเอาแบบนั้นน่ะ มันจะต้องตัดไซส์พิเศษสำหรับผมคนเดียว อันในเรื่องกรณีเต้นเดะนี่ เออ ถ้าสิตามน้องไปเนาะ หรือว่าถ้าไปเป็นศิลปินน่ะ ผมก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นแบบใดแบบ อ่ะ ต่อให้เราเป็นศิลปิน เขาอาจจะจับเราเต้นก็ได้ เพราะมันต้องครบเครื่องใช่ไหม ร้องเต้น เอ่อ อิหยังต่างๆจั่งซี้ ร้องเล่นเต้นรำจั่งซี้เนาะ ให้มันได้ครบรสจั่งซี้ เออ บางทีเขาอาจจะจับเราเต้น แต่ก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง มันมีความกังวลหลายหลายอย่างอะ ก็ขอศึกษาและขอทาบทาม <laughs> ไอ้ แล้วขอถาม ถามแบบ เออ จากประสบการณ์นางแหล่เบิ่งก่อนนะครับ ขอศึกษาดูก่อน เพราะว่ามันก็ยังมีอิหยังหลายหลายอย่างที่ว่าผมสิต้องแบบว่าปรับตัวแล้วก็เรียนรู้นะครับ ในส่วนเพราะว่าแต่ละวงมันบ่คือกันเนาะ เออ แต่ว่าสังวาสขอนแก่นสังวาสลำอะผมได้อยู่แล้ว ผมสบายอยู่แล้วนะครับ กางหนังสือออกมาบ่ต้องมีไผมานั่งเว้านั่งอิหยังให้เบิ่งนะครับ คือ คือมีแค่เนื้อมาก็สามารถตีออกเป็นกลอนได้ อันเนี้ยผมเฮ็ดได้ เป็นศิลปินที่เป็นหมอลำได้ แต่ถ้าจะให้มาเต้นจั่งซี้ นั่นล่ะคือกังวลเรื่องชุด แล้วก็กังวลในเรื่องของสปิริตตัวเองนะครับ เพราะผมก็ยิ้มบ่ค่อยเก่งปานใดนะครับ แบบว่าไอ้ ไอ้ที่ยิ้มไม่ใช่เก่งนี่ไม่ใช่อะไรนะ บ่แม่นว่าเจ้าของหน้าบูดหรือเครียดอิหยังเดะ ย้านจำท่าเต้นบ่ได้ แล้วเราต้องแบบเล็งสายตาไปหาคนข้างหน้า เอาจั่งใดดี แย้านเต้นผิดก็ย้านเต้นอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันสเต็ปมันต้องไปพร้อมเพรียงจั่งซี้นะครับ โอเคครับ ก็มาอัปเดตข่าวนะครับ ให้พี่น้องเราได้ฟังได้เบิ่งกันนะครับ ก็พอให้ได้หายคิดถึงเนาะ อ่า ถ้าเกิดมีโอกาสวาระดีได้ไปถ่ายน้องหลังเวทีก็สิไปถ่ายให้นะครับพี่น้อง โอเคครับ คลิปนี้ลงไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย